สวัสดีครับผมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะมารีวิวเป็นสินค้าโดรนบังคับวิทยุนะครับ ก็จะเป็นโดรนที่มาพร้อมกระเป๋านะครับ แบบนี้นะครับ เป็นชุดพร้อมเล่นเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นS16 นะครับ รหัสรุ่นนะครับ S16 นะครับเดี๋ยวจะลงไว้ใน YouTube ด้วยนะครับ ก็ทีนี้นะครับตัวนี้จะเป็นโดรนแบบ2กล้องนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ เป็นโดรนแบบพับนะครับ เป็นสีเขียวคาดดำ นะครับ เป็นโดรนแบบ2กล้องนะครับ มีกล้องหลักนะครับ 720p นะครับ แล้วก็กล้องรอง เป็นกล้องใต้ท้องนะครับ 480p นะครับ ควบคุมการทำงานรับส่งภาพแบบระบบ Wi-Fi นะครับ คือไม่ได้เกี่ยวอินเทอร์เน็ตนะครับ คือตัวโดรนมัน ปล่อยเป็นสัญญาณ Wi-Fi ให้มือถือเรา เชื่อมต่อและจับคู่กับแอปแค่นั้นเองนะครับ มันก็เล่นได้ทุกที่นะครับ ไม่เกี่ยวสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้จะเป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ ก็จะมี ถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายวิดีโอนะครับ ขึ้นลงออโต้ แล้วก็ลงจอดออโต้นะครับ รีโมทคอนโทรลจะใช้ถ่าน 2A นะครับ 3 ก้อนนะฮะ นี่ก็จะเป็น สายชาร์จนะครับ ตัวป้องกันใบพัดแล้วก็ไขควง และมีใบพัดสำรองมาให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น คู่มือ นี่เป็นบาร์โค้ดสำหรับดาวน์โหลดแอปนะครับ ก็คือใช้ ตัวอ่านบาร์โค้ดนะครับ หรือใช้ไลน์ก็ได้นะครับ สแกนบาร์โค้ดเดี๋ยวลิงก์จะพาไปดาวน์โหลดเองนะครับ ที่ Play Store นะครับ ถ้า iPhone มันก็จะลัดไปที่ App Store ให้นะครับ แบตเตอรี่แถมมา1ก้อนนะครับ ก็คือเป็นชุดพร้อมเล่น สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้ไปโหลดแอปนะครับ แอปจะชื่อเนี่ยครับWi-Fi Cam นะฮะ ในกล้องไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ แอปจะชื่อ Wi-Fi Cam ที่การเริ่มเล่นนะครับ ก็ กางตัว จับจอมือถือออกมานะครับ นี่นะครับก็ เปิดสวิตช์นะครับ ตัวโดรนนะครับ กดค้างไฟจะติดแบบนี้นะครับ จากนั้นเปิดรีโมทกดปุ่ม ออนค้างนะครับ มันจะเชื่อมต่อเลยนะครับ อันนี้เชื่อมต่อแล้วนะฮะ โอเคนะครับ จากนั้นไปเปิด Wi-Fi ในโทรศัพท์นะครับ ไปเชื่อมต่อ Wi-Fi โดรนนะครับ มันจะขึ้นว่า Wi-Fi 720 นะครับ กดเชื่อมต่อปึ๊บ จากนั้นมาเปิดแอป กด Start นี่นะครับ ภาพมันก็จะมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในร่มนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันกลางแจ้งมันจะมองไม่เห็น นี่นะครับ มา การเล่นนะครับ กด Take off ขึ้นได้เลยนะครับ โดรนมันก็จะบินขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นล็อกความสูงนะครับ คือควบคุมที่มือเดียวนะครับ มันจะล็อกไว้ สู้ลมได้นะครับ speed มันจะมี3 speed นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกล้องในร่มนะครับ นี่นะครับ มันสะท้อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมถ่ายเป็นภาพนิ่งมาให้ดู บรรยากาศฝนมันก็ตกทั้งวันนะครับ ผมก็เพิ่งหาโอกาสตอนฝนมันทิ้ง จังหวะนะครับ ก็มาหาถ่ายคลิป เป็นไงบ้างนะ S16 นะครับ2กล้อง บินดีนะ ราคาไม่ถึง 2,000 นะครับ ตัวมันก็ ขนาดพอเหมาะพอดีนะครับ ระยะเวลาบินก็ เกือบ20 นาทีนะครับ การชาร์จแบตหนึ่งครั้งนะ ประมาณ 18 นาที พวกนี้เวลาแบตมันอ่อนนะครับ เหลือระยะเวลาประมาณ การบินประมาณ 1-2 นาทีเนี่ย ไฟมันจะกระพริบนะครับ สังเกตไฟที่ใต้ท้องนะครับ มันจะมีไฟที่ขาทั้งสี่มุม ถ้าไฟกระพริบนะครับ นั่นคือแบตอ่อนก็คือเตรียมเอาลงได้นะครับก็จะมีสัญญาณเตือนอยู่นะครับ โอเคนะครับ ก็ทดสอบบินให้ดูนะครับ การบินแล้วก็อะไรต่างๆนะครับ ว่ามัน เป็นยังไงนะครับ ควบคุมทิศทางอะไรเงี้ย ควบคุมง่ายนะ โอเคครับผม เดี๋ยวเอาลงจอดนะครับ นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ตัวนี้นะครับโดรน S16 นะครับ ติดต่อสอบถามที่ ID Line แล้วก็เบอร์โทรที่ผมลงไว้นะครับผม